ค่ะ
พี่บีมาร่วมงานวันนี้
ก็มาร่วมงานวันนี้นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับการเติมคอลลาเจนนะคะ ก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าตัวเองก็ได้ลองแล้ว รู้สึกว่าผิวมันดีขึ้นจริงๆค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ปกติพี่บีมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยส่วนไหน
ปกติจะมีปัญหาก็คือเรื่องผิวอาจจะแบบเราพออายุมากขึ้น การใช้ครีมรองพื้นบางทีอาจจะแบบใช้เวลานิดนึงแต่ว่าอันนี้มันรู้สึกว่ามันเห็นผลรวดเร็วดีค่ะแล้วก็ มันเห็นชัดขึ้นตรงที่แบบใต้ตาเราก็จะมีปัญหานิดนึงมีแบบใต้ตาเริ่มลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอลองตัวเนี้ยก็รู้สึกว่า ชีวิตประจำวันของเราไม่แต่งหน้ากับแต่งหน้ามันดูดีขึ้นค่ะ
แต่งหน้าติดได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่งหน้าติดง่ายขึ้นค่ะ
ล่าสุดค่ะแซ่บมากพี่บีมันแซ่บบนดอยเลยขนาดนั้นนะ
บนดอยมันหนาว
บนดอยมันไม่หนาวหรอ
มันร้อนมากค่ะ เพราะว่าไม่หมายถึงว่าอากาศตอนนี้ค่ะที่ไปนะคะก็คืออากาศร้อนค่ะ ก็คือเหมือนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการไปครั้งแรกของจังหวัดเชียงราย ก็รู้สึกว่าประทับใจ จังหวัดนี้มากๆไม่เคยไปมาก่อนเลยค่ะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ไป ก็เคยไปถ่ายละครแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ได้มีโอกาสได้ไปพักผ่อน
ครับยังคิดคอนเซ็ปต์เซ็กซี่ไม่เปลี่ยนครับแต่ไปแต่ละที่ทุกอย่างก็ลุกเป็นไฟเหมือนตลอดเลยพี่
ก็เพราะว่าเราถ่ายช็อตที่ลงอ่างอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วเราก็เหมือนแบบจริงๆแล้วอ่างนั้นมันควรจะต้องแก้ผ้าด้วยซ้ำ
เอ้ย
ไม่ได้เพราะว่ามัน outdoor อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่ชุดว่ายน้ำค่ะแล้วก็ตีฟองอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปสวยๆเพราะว่าจริงๆแล้ว ไม่ได้ไปถ่ายอะไรแบบนี้นานเหมือนกันเพราะว่าค่อนข้างที่จะ หยุดการเที่ยว อันนี้ก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวก็เลย แบบว่าถ่ายรูปสวยๆ
อันนี้คือมี reference ไปเลยไหมคะพี่บี
ไม่มีค่ะ
ก็คือเตรียมไปเตรียมชุดไปเฉย
คิดอยู่แล้วว่าที่นี่มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเตรียมชุดว่ายน้ำไปชุดหนึ่งแค่นั้น
มันอยู่ในสายเลือดใช่ไหมพี่บี
มันอยู่ในจิตวิญญาณเรียกว่าจิตวิญญาณ
ค่ะก็ไม่ได้ถ่ายบ่อยๆช่วงนี้ก็คือเงียบอะไรอย่างเงี้ย
มันกดดันไหมครับเวลาเราลงแต่ละรูปอย่างเงี้ยทุกคนจะต้องจับตามองเรื่องความเซ็กซี่เราอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ไม่เลยไม่กดดันเลยค่ะ ก็คือลงแบบสบายๆค่ะ
มันไม่ต้องฟิตหุ่นอะไรก่อนไปเลยใช่ไหมคะคืออันนี้ก็คือ
ไม่ได้ฟิตหุ่นค่ะ
ทริปนี้มันมีภาพที่ยังไม่ได้ปล่อยมีเซ็กซี่กว่านี้
ไม่มีนะ
อันนี้น่าจะเซ็กซี่
ถ้าเกิดเซ็กซี่กว่านี้ก็คงไม่ปล่อยละค่ะ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ค่ะ
พี่บีหลายคนก็อยากเห็นตากล้องถ่ายให้อะไรเงี้ยสวยไปกับ
เพื่อนนะคะเพื่อนที่ไปเหมือนทุกครั้งที่ไปนะคะ
จริงๆไม่ได้มีตากล้องส่วนตัวใช่ไหมครับพี่บี
ไม่มีตากล้องส่วนตัวค่ะก็เป็นเพื่อนที่ไปอะไรเงี้ยขอเขาถ่ายให้อะไรเงี้ย
แต่เขาถ่ายสวยทุกรูปเลยนะครับ
ไม่จริงเลย คือเราจะรู้มุมแล้วเราก็จะบอกเพื่อนว่าให้ถ่ายมุมไหนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เป็นไง
กดไปกี่รูปอะคะ ต ช็อตที่เห็นเลยอะค่ะก็คือไม่เยอะมากเพราะว่าเป็นคนแบบ ถ่ายไวค่ะแล้วก็เลือกเลยค่ะเลือกเลยกดจิ้มจิ้มจะเอารูปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่เหลือที่ไม่เอาก็ลบอะไรอย่างเงี้ย
เป็นบางครั้งเซลฟี่เองบ้างไหมครับแบบ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยถูกใจกับมุมตัวเองไหมครับเวลาเราเซลฟี่มีไหมหรือว่าเราตั้งกล้องถ่ายเองเลยมีบ้างไหม
มีแบบได้ TikTok ถ่ายเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ส่วนใหญ่เป็นคลิปวิดีโอนะมากกว่าภาพนิ่งใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
ครับพี่บีขออนุญาตถามถึงเรื่องลูกสาวหน่อยครับบ้าน The Friend Jessie ครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
เห็นพัฒนาการน้อง
อ๋อก็แอบเชียร์น้องอยู่ห่างๆเหมือนกันนะคะก็คือก็คอยให้กำลังใจผ่าน
เออ
Instagram มากกว่าค่ะแล้วก็เคยเจอกันงานร้องข้ามกำแพงก็รู้อยู่แล้วว่าน้องไปประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าก็แอบดูอยู่แล้วก็ลุ้นอยากให้น้องแบบ
อืม
ได้เป็น Miss Universe
เออเห็นการใช่ใช่ครับเห็นพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงนางเยอะไหม
เห็นพัฒนาการ
ก็มีความโตขึ้นสวยขึ้น sharp ขึ้น strong ขึ้น แต่ที่แน่คือสวยขึ้นแบบเยอะมากๆมีความมั่นใจ
เออคิดว่า ก็คิดว่าถึงมงป่ะครับ เอ้ย
หวังว่าค่ะหวังว่าค่ะ
เชียร์คนอื่นบ้างไหมครับหรือว่าเชียร์น้อง คือไม่ได้ศึกษา
เอาตามความจริงนะ คือตามความจริงเราก็มีแบบดูคนอื่นด้วยเราก็พยายามดูว่าคนไหนที่จะเป็นคู่แข่งกับน้อง
เออ
ค่ะแต่ว่าก็แบบว่าก็จริงๆก็เชียร์ขอให้
เรื่องถามพี่ตีนาเลยนะ
ได้คนที่ดีที่สุดเพื่อไปประกวดเป็นตัวแทนของ
อืม
จริงๆเราก็ชอบดูนางงามเหรอ
ประเทศไทย ดูปีที่ลูกสาวเขานี่แหละค่ะ
อ๋อปีนี้เลยปีนี้เลย
ค่ะ
อ่ะตกใจไหมครับตอนที่ไปเจอที่ร้องข้ามกำแพงเพราะว่าเขามาเป็น guest แขกรับเชิญให้กับพี่ตีนาด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วเห็นเขาครั้งนั้นคือรู้สึกเขาแบบออร่าขึ้นมากสวยมาก
แต่จำเสียงน้องได้ไหมหรือว่า
จำไม่ได้ค่ะจำไม่ได้แต่ว่ารู้ว่าน้องร้องเพลงเป็นอยู่แล้วค่ะร้องเพลงเพราะอยู่แล้วค่ะ
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน เออ
สวยสวย
ครับใส่ชุดสีชมพูหวานแหววความรักมีบ้างไหมครับ ขออนุญาตถามเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ใช่
ขออนุญาตถาม
เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะมีคนคุยค่ะ
หรือเรายังเป็นคอนเซ็ปต์เดิมว่าไม่อยากเปิดตัว
<laughs> ไม่เปิดตัว เหมือนเดิมด้วยครับที่บอกว่าหมอดูทัก
ใช่ค่ะ
<laughs>
เพราะว่าถ้าเกิดบอกไปแล้วนี่ป่านนี้คงเลิกไปแล้วอาจจะไม่มีคนคุยแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าก็คือแบบ
ใช่
ให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าก็มีคนคุยค่ะ
เขามีบอกไหมครับว่าเฮ้ยจะต้องเปิดตัวมั่งไหมนะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่เลย
ไม่เลยค่ะแล้วแต่เราเลยค่ะแล้วแต่เรา
โห อันนี้ทุกคนก็จะไม่สามารถได้รับรู้เลยใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ดีกว่า
ไม่ดีกว่าค่ะเพราะว่าพี่ว่าเพราะว่าพอเป็นเรื่องนี้ปุ๊บนะพอมันยิ่งมีคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันจะยิ่งแบบมันจะมีคนนู้นคนนี้วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วุ่นวายเหรอ
อาจจะได้เห็นอีกทีหนึ่งตอนคุกเข่าขอแต่งเลยหรือเปล่า
ไม่เห็นอีกทีตอนแต่งงานเลย
จะแต่งหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ตอนแต่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่งหรือเปล่ายังไม่รู้เลยค่ะ
คุกเข่า
จะแต่งไหมครับ
เออพี่บีอยากแต่งไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
<laughs> ขอให้ความรักรอดไปวันๆดีกว่าใช่ไหมครับ โอเคค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นความสุขแล้วค่ะ
อย่างหมอ ค่ะอย่างหมอดูคือเขาบอกว่าควรจะปิดเลยเพราะว่าไม่เปิดอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ปิดถาวรเลยไหมครับ
บอกว่าไม่ควรพูดอะค่ะเขาเหมือนแบบมันเป็นดวงที่เหมือนแบบยิ่งพูดก็ยิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่หมายถึงว่าพูดไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีเรื่องที่ทำให้
มารบกวน
ต้องทะเลาะกันแตกหักกันเหมือนที่ผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าแบบ ให้มันเงียบๆดีกว่า
เออ
กลัวเวลาเรื่องโดนแอบถ่ายมันดีเวลาแบบ ออกไป
เออปาปา
ไม่มีใครจำบีได้แน่นอน
เออ
แปลงร่าง
เราพลาง เออเราพลางตัวเก่งเหรอคะพี่บี
พลางตัวอะไรอย่างงี้
ค่ะ
พลางตัวเลย
พรางตัวเลยค่ะแปลงร่าง
ไม่ เอาจริงๆถึงขนาดนั้นเลยเหรอพี่บี
เออ
แบบย้อนกลับไปยุคนั้นเลยเหรอ
คือ ไม่เพราะว่ายุคนี้มันเหมือนแบบ เราแต่งตัวยังไงก็ได้อะแล้วก็
อ๋อ
เราไม่ได้เป็นคนที่แต่งตัวที่แบบออกจากบ้านหรือ
แบบไม่ได้จัดจ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
ไปห้างเราจะจัดจ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบนิ่งๆเงียบๆดีกว่าเป็นคนปกติทั่วไปแล้วเราก็ไม่อยากให้คนแบบอุ้ยบีน้ำทิพย์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นคนปกติทั่วไป อ๋อ เออแต่ไม่ได้ถึงขั้นอำพรางตัวขนาดนั้น
มันจะตื่นเต้นกับเรา ไม่
เออคิดว่าเหมือนสมัยก่อนที่พี่พีแบบกลัวปาปารัสซี่อะไรอย่างเงี้ย
ต้องใส่แว่นใส่
ไม่
อ่า
หมวก
ใส่แว่นใส่หมวกใส่
เออ
แต่จริงจริงๆเพื่อนในแก๊งก็มี
จริงๆก็ประมาณนั้นแหละ
<laughs>
รอเล่นรอเล่น
ใส่แมสใส่แมส
อืมก็จะปกต
ใส่แมสปกติอยู่แล้ว
ิ พอไม่อาจจะแบบไม่ได้แต่งหน้ามากอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ต้องยังระวังเรื่องโควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยาก
มีกระซิบถามมาครับ
พี่บีคนนี้กี่ปีแล้ว
บอกได้ไหมคะว่าคุยมานานหรือยัง
คุยมานานหรือยังพี่บี
ไม่บอกละกัน
เออมันพูดไม่ได้
อ่า แต่เพื่อนใน
ไม่พูดเลยดีกว่า
<laughs> แต่เพื่อนในแก๊งก็คือรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มีพาไปปะ
อ๋อก็ คือเราไม่ได้แบบเปิดตัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกันคุยกันเป็นเพื่อนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเวลาถ้าเกิดมันมีอะไรขึ้นมาหรือว่าเวลาที่แบบเราไม่รู้หรอกว่าคบตอนนี้แล้วมันจะไปเลิกตอนไหนหรือมันจะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้อยากเป็นข่าวอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะค่ะ
ก็เป็นเพื่อน ครับ
จริงๆแล้วตอนนี้ก็สบายใจแบบนี้ใช่ไหมครับพี่
เอาแบบสบายใจ
เอขอบคุณครับ
ส่วนครับ
ครับโอเค
ไปรู้ไปด้วยจ้า
จะไป